ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบใดโดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท ผู้ที่สนใจในใคร่ในการศึกษาธรรมะ ใคร่ในการฟังธรรมะ ตอนที่แล้วก็ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้านะถูกอัญเชิญแสดงธรรมโดยโปรดชาวโลก ข้อความโดย ย่อที่ท้าวสามบดีพรหมกล่าวทูลอาราธนาว่า แต่ก่อนในแคว้นมคธ ได้ปรากฏภูมิธรรม ที่ไม่บริสุทธิ์นะ ซึ่งพวกชนที่มีความสมองคิดกันไว้ ขอพระองค์จงทรงเปิดประตูอมตะธรรม ขอสัตว์ทั้งหลายจงได้สดับธรรมที่พระองค์ผู้ทรงหมดมลทินได้ตรัสรู้แล้ว ชนผู้ยนชนผู้อยู่บนยอดเขาศิลาเพิ่งเห็นประชุมชนได้โดยรอบฉันใด ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระปรีชา พระองค์มีพระเนตรคือปัญญาโดยรอบ ขอพระองค์ผู้หมดโศก จงเสด็จขึ้นปราสาทคือพระปัญญา ที่สำเร็จโดยธรรม ซึ่งเปรียบด้วยยอดเขาศิลาแล้ว จึงทรงลง จึงทรงตรวจดูประชุมชน ผู้ระทมด้วยความโศก ถูกชาติชราเข้าครอบงำเหมือนฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงความเพียร พระองค์ทรงชนะสงคราม เป็นผู้นำหมู่สัตว์เป็นผู้หากิเลสไม่ได้ ขอพระองค์จงเที่ยวไปโปรดสัตว์โลก ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงแสดงธรรม ผู้รู้ตามจักมีอยู่ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงแสดงธรรมผู้รู้ตามจักมีอยู่แล้วท้าวสามบดีก็ลากลับไป ต่อไปจะกล่าวถึงข้อความในตอนต่อไป คือประเภทแห่งพระพรหมนะเมื่อเราได้ทราบสภาพความเป็นอยู่เนี่ยแห่งพระพรหมผู้วิเศษทั้งหลายโดยใจความย่อๆนั้นดังกล่าวมาแล้ว คราวนี้นะควรที่จะทราบถึงประเภทแห่งพระพรหมทั้งหลายเหล่านั้นสืบต่อไปก็เพราะพระพรหมทั้งหลายที่สถิตเสวยปาณีตสุขอยู่ณพรหมโลกนั้น ย่อมมีอยู่มากมายหลายประเภทนักหนา โดยว่าพรหมโลกมีอยู่หลายชั้น จักได้พรรณนาถึงพรหมโลก อันเป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายตามลำดับชั้นไปตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุด ขอเชิญเหล่าท่านผู้เป็นมนุษย์จงตั้งใจสดับดังต่อไปนี้ คำว่าพรหมนะหมายความว่าผู้ที่มีความเจริญอยู่ด้วยคุณพิเศษมีฌานเป็นต้นนะผู้ที่เจริญอยู่ด้วยคุณพิเศษมีฌานเป็นต้น ได้แก่เทวดาทั้งหลายที่อยู่ชั้นในพรหมโลกนะเทวดานี่ แต่พรหมนั้นเขาเรียกว่าพรหมนะแต่ก็เป็นเทวดาประเภทหนึ่ง ความเจริญมีอยู่สองอย่างนะคือความเจริญทางโลก และความเจริญทางธรรม ความเจริญทางโลกได้แก่การบริบูรณ์ด้วยทรัพย์นะทรัพย์สมบัติยศนะบริวารที่อยู่ที่อาศัยเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ การมีความรู้ความเข้าใจในวิชาทางโลก การมีอายุยืน การมีผิวพรรณงดงาม มีความสุขกายสุขใจ มีกำลังแข็งแรงดังนี้เป็นต้น ความเจริญทางธรรมได้แก่การเจริญด้วยกุศลกรรมต่างๆ มีศีล สมาธิปัญญานะ มีศีล สมาธิปัญญา หรือฌานนะอภิญญา มรรคนะผล นิพพาน หรือด้วยการเจริญปริยัตินะปฏิบัติปฏิเวทนะ หรือด้วยการเจริญปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเหล่านี้เป็นต้น สำหรับผู้ได้ชื่อว่าพรหมย่อมมีความเจริญทั้งสองทาง ทางโลกของพวกของพวกพรหมเนี่ยก็คือการมีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใสงดงาม มีความสุขอันประณีต กำลังร่างกายแข็งแรง มีพรหมสมบัติวิจิตร เช่น วิมาน รูปร่าง อุทยานสวนดอกไม้ บริวาร และอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ ประเสริฐพิเศษกว่าเทวดาชั้นกามาวจรทั้งหกชั้นดังกล่าวมาแล้ว ความเจริญในทางธรรมของพรหมคือการมีศีล สมาธิปัญญาหรือฌานสมาบัติอภิญญาและและพรหมิหารธรรมนะและพรหมิหารธรรม ในชั้นรูปาวจรสิบหกนะแบ่งย่อยออกเป็นภูมิชั้นต่างๆดังนี้ ในปฐมฌานภูมิที่สามนะปฐมฌานสูปฐมฌานภูมิสามนะประกอบด้วยพรหมปริสัชชาภูมินะพรหมปุโรหิตาภูมิและมหาพรหมาภูมินะซึ่ง ในปฐมฌานผู้สำเร็จปฐมฌานเนี่ย ในชั้นขั้นนะในขั้น ปาณีตขั้นปานกลางนะแล้วก็ขั้นสามัญนะก็จะต้องมาอยู่ในในสถานที่เดียวกัน ซึ่งเขาจัดไว้นะ และทุติยฌานภูมิประกอบด้วยปริตตาภาภูมินะทุติยฌานภูมิหรือฌานที่สองนะประกอบด้วยปริตตาภาภูมิอปมานาภาภูมิและอาภัสราภูมิ ตติยฌานภูมินะหรือฌานที่สามเนี่ย จะมี ผู้สำเร็จฌานที่สาม ประกอบไปด้วย จะต้องมาอยู่ในปริตตสุภาภูมิอปมาณสุภาภูมิสุภกินหาภูมินะจะต้องมาอยู่ในสถานที่เดียวกันนะ จตุตฌานภูมิเจ็ดนะจตุตฌานภูมิเจ็ดประกอบด้วยนะเวหัพพราภูมินะอาสัญ ยิสัตตาภูมิสุตาวาสภูมิห้าได้แก่ผู้สำเร็จเป็นพระอนาคามีนะผู้สำเร็จเป็นพระอนาคามีหนึ่งอวิหาสุทธาวาสมาพรหมนะอวิหาสุทธาวาสพรหมสองอัตปาสุทธาวาสพรหมนะสามสุ สุทัสสาสุทธาวาสพรหมสี่สุทัสสีสุทธาวาสพรหม ห้าอากนิฏฐะนะสุทธาวาสพรหมนะผู้ส่วนผู้เจริญอากาสานัญจายตนะ ไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมนะอันนี้จะไปที่สูงขึ้นไปอีกผู้เจริญอากาสา นัญจายตนะฌานได้แล้วไปประเกิดไปบังเกิดอุบัติเป็นอรูปพรหมณอากาสานัญจายตนะพรหมภูมิ ผู้เจริญวิญญาณัญจายตนะฌานได้แล้วไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมณวิญญาณัญจายตนะพรหมภูมิ ผู้เจริญอากินจัญญายตนะฌานได้แล้วไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมณอากินจัญญายตนะพรหมภูมิ ผู้เจริญเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานได้แล้วไปอุบัติเกิดเป็นอรูปพรหมณเนวสัญญานาสัญญายตนะพรหมภูมินะปฐมฌานภูมิก็คือหมายถึงผู้จะต้องไปอยู่ในสถานที่เดียวกัน จะต้องสำเร็จปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งนะ ฌานที่หนึ่งเนี่ยเป็นหนึ่งในรูปฌานสี่นะปรากฏเมื่อบุคคลสงัดจากกามสงัดจากอกุศลนะธรรมก็มีวิตกนะมีวิตกมีวิจารนะปิติสุข นะและเอกคตา มีองค์องค์ห้าก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา ละนิวรณ์คือ นิวรณ์ห้าคือฉันทะพยาบาทถีนมิทธะนะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉานะ ธรรมในปฐมฌานก็คือวิตกวิจารปิติสุข จิตเอกคตาผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาวิญญาณฉันทะอธิโมกข์วิริยะสติอุเบกขามนสิการได้กำหนดตามลำดับบทเมื่อเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าเหล่านี้ที่ละแล้วในตนย่อมเกิดปาโมทย์นะเมื่อปาโมทย์เกิดแล้วย่อมเกิดปิติ เมื่อมีปิติในใจย่อกายย่อมสงบเมื่อกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุขนะเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นนะความสุขนั้นเป็นอารมณ์ของทำให้สมาธิตั้งมั่น เธอสงัดจากกามสงัดจาก สงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกก็คือความเงียบอยู่เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่านโดยปิติและสุขเกิดแต่วิเวกไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้อง แม้ข้อนี้ก็เป็นสมาธิประการหนึ่ง เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรทรงตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ย่อมละดำริพานที่อาศัยเรือนเสียได้เพราะละความดำริพานนั้นได้จิตอันเป็นไป อันเป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่งเป็นธรรมเอกผุดขึ้นนะเป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นแม้อย่างนี้ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสตินะ แต่ธรรมคือปฐมฌานนี้เราไม่กล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องขัดเกลาในวินัยของพระอริยะ เรากล่าวว่าเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในอัตภาพนี้ ในวินัยของพระอริยะนะธรรมเพื่ออยู่ ความเพื่อความอยู่เป็นสุขในอัตภาพนี้ ปฐมฌานนี้มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงนะมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้เธอจงตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนา ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเธอย่อมเป็นโอปาติกะอาจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับมา มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ปฐมฌานนะปฐมฌานเป็นธรรมอันหนึ่ง ในการละอาสวะนะที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรนะมีตนทรงไปอยู่ในจิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงคราวสิ้นไปนะย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ ภิกษุที่ไม่ละธรรมเหล่านี้ย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อบรรลุปฐมฌานคือผู้ที่ไม่ละ นิวรณ์ห้าก็คือกามฉันทะหนึ่งพยาบาทหนึ่งอธินิทะหนึ่ง อุทธัจจะกุกุจจะหนึ่งวิจิกิจฉาหนึ่งนะก็เป็นประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น ผู้เสด็จปฐมฌานชั้นแรกเนี่ยชั้นสามัญเนี่ยคือจะต้องไปเกิดเป็นพรหมปริสัชชาภูมินะพรหมปริสัชชาภูมิวันนี้เรามารู้จักกัน ถึง พระพรหมในชั้นปริสัชชาภูมินะ พรหมปริสัชชานะเป็นพรหมธรรมดาสามัญไม่มีอำนาจพิเศษอันใดเป็นบริวารของท้าวมหาพรหมในรูปภูมิทั้งสี่นะ ทั้งสี่ชั้นคือปฐมฌานภูมิทุติยฌานภูมิตติยฌานภูมิ และจตุตฌานภูมินะ แต่ละชั้นแบ่งพรหมออกเป็นสามพวกคือ พรหมที่เป็นบริวารนะพรหมที่เป็นบริวารคอยรับใช้พรหมที่เป็นหัวหน้าเรียกว่าพรหมปริสัชชาปริสัชชาภูมินะปริสัชชภูมิก็ได้ สองนะสองพรหมที่เป็นที่ปรึกษาของพรหมที่เป็นหัวหน้าเรียกปุโรหิตะพรหมนะเรียกปุโรหิตะพรหมนะก็คือผู้ที่ สำเร็จปฐมฌานชั้นมัช มัชฌิมภูมิคือชั้นปานกลาง นะ สามพรหมที่เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเรียกว่ามหาพรหมก็คือพรหมนี้มีหน้าที่ปกครองเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเรียกว่ามหาพรหมผู้สำเร็จ ปฐมฌานชั้นปาณีตสูงสุดนะนะ ก็จะได้ไปเกิดเป็น มหาพรหมในชั้นมหาพรหมในพรหมโลกนี้มีทิพยสมบัติเช่นเดียวกับเทว ในเทวโลกนั้นแต่มีความแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม เช่นมีต้นไม้กัลปพฤกษ์ที่เกิดสุทธาโพธนะเพราะผมไม่จำเป็นจะต้องเสวยอาหารมีปิติเป็นอาหารแทนอยู่แล้วนะมีปิติเป็นอาหารแทนอยู่แล้ว แต่วิมานสวนดอกไม้สระบกขรณีและเครื่องทรงเครื่องประดับของใช้ของรูปพรหมทั้งหลายนั้น มีความสวยงามปาณีตกว่าในชั้นเทวโลกนั้นมีความสวยงามปาณีตกว่าในชั้นเทวโลก ซึ่งพรหมทั้งหลายย่อมมีความพอใจในสมบัติของตน รูปร่างของพรหมทุกชั้นไม่ว่าจะปรากฏเป็นหญิงหรือชาย รูปร่างของพรหมทุกชั้นเนี่ยไม่ปรากฏเป็นหญิงหรือชายนะเพราะผมไม่มีกามฉันทะนิวรณ์อย่างหยาบนะเพราะผมไม่มีกามฉันทะนิวรณ์อย่างหยาบแม้แต่ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ก็ข่มได้อยู่แล้ว ขณะกระทำฌานให้เกิดอย่างไรก็ดีก็ยังมีรูปร่างคล้ายผู้ชายมากกว่านะความเป็นอยู่ของพรหมแต่ละองค์นั้นอยู่ด้วยการเจริญพรหมวิหารสี่บางองค์เข้าฌานสมาบัติสำหรับรูปพรหมซึ่งเป็นซึ่งเป็น พระอริยะนั้นเข้าพระเข้าผลสมาบัตินะพระสมาบัติหรือผลสมาบัติ พรหมโลกชั้นที่หนึ่งเนี่ยมีนามว่าพรหมปริสัชชาภูมิที่ได้นามเช่นนี้ก็เพราะว่าพรหมโลกนั้น เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้เป็นบริษัทบริวารของเหล่าท้าวมหาพรหม ซึ่งสถิตอยู่ในชั้นมหาพรหมาภูมิโดยเมื่อทำการยกศัพท์ออก ก็จะได้ดังนี้พรหมบวกบริษัทนะบวกชาบวกภูมินะ พรหมเข้าเท่ากับพระพรหม ปาริษัทเท่ากับบริษัทบริวาร ชาเท่ากับความเป็นภูมิคือที่อยู่เมื่อรวมกันเข้าก็เป็นพรหมปริสัชชาภูมิ แปลว่าที่อยู่ของพระพรหมผู้เป็นบริษัทของท้าวมหาพรหมนะที่อยู่ของพระพรหมผู้เป็นบริษัทของท้าวมหาพรหมก็คือเป็นคนรับใช้นะ พรหมบริษัทชาพรหมโลกนี้ถึงแม้จะเป็นพรหมโลกนะชั้นแรกคือชั้นต่ำที่สุดเลยตั้งแต่อยู่เบื้องบนนะสูงกว่าเทวโลกสวรรค์ชั้นสูงสุดคือชั้นปรนิมิตวสวัตตีสวรรค์ขึ้นไปถึงห้าล้านห้าแสนแปดพันโยชน์นะ สูงกว่าชั้นสวรรค์ชั้นปรนิมิตวัตวสวัตตีเนี่ยขึ้นไปเนี่ยถึงห้าล้านห้าแสนแปดพันโยชน์ฉะนั้น จึงนับว่าไกลจากมนุษย์โลกเรานั้นนักหนา ไม่สามารถจะนับได้ว่า เป็นกี่แสนกี่ล้านโยชน์ด้วยเหตุฉะนี้ ท่านจึงชี้ให้ทราบถึงความห่างไกลระหว่างมนุษย์โลกกับพรหมโลกชั้นนี้โดยวิธีอนุมานว่า มีศิลาก้อนหนึ่ง ซึ่งมีความใหญ่เท่าโลหะปราสาท ศิลาก้อนที่ว่านี้เขานำเอาไป ทิ้งให้ตกดิ่งลงมาจากพรหมโลกชั้นพรหมปริสัชชานี้ ลอยละลิ้วดิ่งดิ่งลงมาเลยนะ ไม่ได้ติดขัดที่ไหนแม้แต่สักนิดหนึ่ง กว่าศิลาก้อนใหญ่นั้นจะตกมาถึงแผ่นปฐพีในโลกมนุษย์ตอนนี้ก็กินเวลานานนับสี่เดือนนะทิ้งหินลูกหนึ่งเนี่ยนะก้อนใหญ่เท่าภูเขาเลยนะมาจากพระพรหมชั้นปริสัชชาเนี่ย ทิ้งลงมาเลยเนี่ยโดยไม่มีอะไรขวางกั้นอยู่ จะตกมาถึงในมนุษย์โลกเราเนี่ยก็กินเวลาสี่เดือน พอดี ก็หลับตาวาดภาพพิจารณาดูให้ดีเถิดว่าพรหมโลกชั้นต่ำนี้ ตั้งอยู่ไกลจากมนุษย์โลกเราเพียงไรก็แลพรหมโลกชั้นนี้ ย่อมมีปราสาทแก้วอันแสนจะรุ่งเรืองด้วยรัศมีพรหมนะรัศมีเป็นพรหมวิมานมีเครื่องอลังการดามาประดับนะสำหรับพรหมโลก สวยงามประณีตนักหนาดีกว่าสมบัติของเทพยดาเจ้าทั้งหลายเป็นไหนๆเพราะสมบัติในพรหมโลกนี้ไซเป็นพรหมสมบัติอันประเสริฐล้ำเลิศนักแล พระพรหมแต่ละองค์ซึ่งสถิตอยู่ณ พรหมวิมานแห่งตนในพรหมปริสัชชาภูมินี้ล้วนแต่มีคุณวิเศษโดยเคยเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐานนะจนได้บรรลุปฐมฌานอย่างสามัญมาแล้วทั้งสิ้นสวยปาณีตสุขอยู่ในถิ่นพรหมโลก แห่งนี้มี มีสภาพความเป็นอยู่อย่างแสนสุข หนักหนา จนกว่าจะถึงพรหมปริสัชชา พรหมยุไขก็คือหมดสิ้นอายุนะผู้ที่เจริญปฐมฌานได้อย่างสามัญเนี่ย ก็คืออายุพระของพระพรหมเนี่ยในพระพรหมในชั้นปริสัชชาภูมิเนี่ยมีประมาณเท่าใดนะอายุของพระพรหม ในภูมินี้มีประมาณ ส่วนที่สามนะส่วนที่สามแห่งมหากัปก็คือหนึ่งในสามแห่งมหากัปนะหนึ่งในสามของมหากัปต่อไปเป็นพรหมปุโรหิตาภูมินะ เป็นพรหมโลกชั้นที่สองนะชื่อว่าพรหมปุโรหิตาภูมินะพรหมโลกชั้นที่สองนี้นะมีนามว่าพรหมปุโรหิตาภูมิที่ได้นามเช่นนี้ก็เพราะว่าพรหมโลกชั้นนี้เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมทั้งหลายผู้ทรงฐานะประเสริฐกว่าเราพรหมชั้นพรหมปริสัชชาเพราะเป็นปุโรหิตนะเป็นปุโรหิตนะ เป็นผู้นำในกิจการของเราท้าวมหาพรหม ผู้สถิตอยู่ในชั้นมหาพรหมภูมินะ โดยเมื่อทำการแยกศัพท์ ออกมาก็จะได้ดังนี้ คำว่าพรหมบวกปุปุระนะบวกหิตะนะบวกหิตะบวกภูมินะพรหมเท่ากับพระพรหม ปุ ปุโรนะ เท่ากับประเสริฐนะหิตุหิตะเท่ากับความทรงอยู่ภูมิเท่ากับที่อยู่เมื่อรวมกันเข้าก็เป็นพรหมปุราพรหมปุโรหิตาภูมิแปลว่าที่อยู่ของพระพรหมทั้งหลายผู้ทรงฐานะอันประเสริฐคือเป็นปุโรหิตของท่านท้าวมหาพรหมนะเป็นปุโรหิตของท่านท้าวมหาพรหม พระพรหมทั้งหลายผู้สถิตอยู่ในพรหมปุโรหิตาภูมินี้ย่อมมีความประเสริฐคือมีความประโยชน์ล้ำเลิศวิเศษกว่าพรหมปริสัชชานะทั้งในด้านพรหมสมบัติและในด้านสรีระร่างกายนะในด้านด้านร่างกาย อันเป็นรูปทิพย์นะเช่นมีพรหมวิมานอันมีรัศมีรุ่งเรืองกว่าและมีรูป รูปทรงร่างกายใหญ่กว่าสวยงามกว่าเป็นอันอาทิอันหนึ่งพระพรหมแต่ละองค์ผู้สถิตอยู่ณพรหมวิมานแห่งตนในพรหมปริสัชชาภูมินี้ล้วนแต่มีคุณวิเศษโดยได้เคยเจริญสมถกรรมฐานจนได้บรรลุปฐมฌานชั้น มัชฌิมะอ่าณพรหมวิมานในชั้นปุโรหิตาภูมินี้นะล้วนแต่มีคุณวิเศษได้เคยได้เจริญสมถกรรมฐานจนได้บรรลุปฐมฌานชั้นมัชฌิมะคือขั้นปานกลาง มาแล้วทั้งสิ้นนะจึงได้อุบัติเกิดมาในถิ่นพรหมโลกแห่งนี้เสวยปาณีสุขอันเป็นพรหมสมบัติแสนจะประเสริฐนักหนา นะตราบจนกว่าจะถึงพรหมปุโรหิตา อายุไขนะ พรหมปุโรหิตาเป็นพรหมปุโรหิตของมหาพรหมมีตำแหน่งสูง ในฐานะเป็นผู้นำในกิจการทั้งหลาย ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาและอยู่ในตำแหน่งผู้นำในกิจการทั้งหลายของท่านท้าวมหาพรหม ผู้ปฐมผู้ พรหมปุโรหิตาภูมิอายุของพระพรหมในภูมินี้เนี่ยปุโรหิตามีประมาณเท่าใดอายุของพระพรหมในภูมินี้มีประมาณครึ่งมหากัปนะครึ่งมหากัปก็คือในภัทรกัปของเราเนี่ยก็เท่ากับมหากัปหนึ่งก็คือมีอายุก็ มีหกสิบสี่อันตรกัปเนี่ยก็จะมีอายุได้ครึ่งมหากัปก็คือสามสิบสองนะสามสิบสองอันตรกัปนะก็จะมีอายุยืนนานพอสมควร พระพรหม ชั้นที่สามชั้นที่สามชื่อว่ามหาพรหมาภูมินะชื่อว่ามหาพรหมาภูมิ พรหมภูมิชั้นที่สามนี้มีนามว่ามหาพรหมาภูมิที่ได้นามเช่นนี้ก็เพราะว่าพรหมโลกชั้นนี้ เป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายคือยิ่งใหญ่กว่าพระพรหมในชั้นพรหมปริสัชชาภูมิและพระพรหมในชั้นปุโรหิตาภูมิที่กล่าวมาแล้วนั่นเองเมื่อได้ทำการแยกศัพท์ออก ก็จะได้ดังนี้มหาบวกพรหม บวกภูมิและ มหาเท่ากับยิ่งใหญ่แปลว่ายิ่งใหญ่พรหมเท่ากับพระพรหมนะภูมิเท่ากับที่อยู่นะเมื่อเอาคำเหล่านี้มาบวกรวมกันเข้าเนี่ย ก็เป็นมหาพรหมาภูมิแปลว่าที่อยู่แห่งท่านพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายนะ แปลว่าที่อยู่แห่งท่านพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย พระพรหมทั้งหลายผู้สถิตอยู่ในมหาพรหมาภูมินี้ย่อมมีความเป็นอยู่ประเสริฐยิ่งกว่าพวกพรหมบริษัทาและพรหมปุโรหิตาทั้งในด้านการถวายพรหมสมบัติทั้งในด้านรูปกายทั้งนี้ก็โดยที่เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ทรงไว้ซึ่งมเหสักมีฤทธิ์อำนาจมากนัก เพราะเหตุที่ตนนั้นทรงไว้เป็นผู้ทรงคุณนะซึ่งความดีและมีศักดิ์ศรีเหนือกว่าพระพรหมทั้งสองชั้นนั้น โดยที่พระพรหมแต่ละท่านที่สถิตอยู่ในภูมิมานแห่งตน ในมหาพรหมาภูมินี้ล้วนแต่มีคุณพิเศษได้เคยเจริญสมถกรรมฐานนะได้เคยเจริญสมถกรรมฐานนะ จนได้บรรลุปฐมฌานชั้นปณีตนะชั้นปณีตนะคือชั้นปณีตสูงสุดมาแล้วทั้งสิ้นนะจึงได้มาอุบัติเกิดในถิ่นพรหมโลกแห่งนี้ เสวยปราณีตสุขอันเป็นพรหมสมบัติแสนจะประเสริฐนักหนาตราบจนกว่าจะถึง มหาพรหมาภูมิพรหมอายุไขนะอันหนึ่งมีข้อที่พึงทราบไว้ในที่นี้ด้วยว่าพรหมโลกทั้งสามชั้นคือ พรหมปริสัชชาพรหมปุโรหิตา สามาพรหมาภูมินั้น พรหมโลกทั้งสามชั้นนี้ตั้งอยู่ณพื้นที่ระดับเดียวกันแต่แยกเขตเป็นสามเขตเป็นที่สถิตอยู่แห่งพระพรหมผู้สำเร็จปฐมฌานแต่ละประเภทตั้งแต่ชั้นสามัญชั้นมัชฌิมะกับชั้นปานกลางและชั้นปณีตนะคือชั้นสูงโดยกำหนดเป็นกฎตายตัวว่า พรหมบริสัทธาเป็นเขตที่อุบัติเกิดแห่งพระพรหมทั้งหลายได้เสด็จปฐมฌาน ชั้น ชั้นปริตะนะคือขั้นสามัญพรหมปุโรหิตาเป็นเขตที่อุบัติเกิดแห่งพระพรหมทั้งหลายผู้สำเร็จปฐมฌานชั้นมัชฌิมะคือขั้นปานกลาง มหาพรหมาภูมิเป็นเขตนะที่อุบัติเกิดแห่งพระพรหมเหสักผู้เป็นใหญ่เป็นมุขแห่งเหล่าพรหม ในชั้นปฐมฌานผู้ได้สดับปฐมฌานชั้นปณีตะคือปณีตสูงสุดด้วยประการราชนี้ โปรดจำไว้ว่ามหาพรหมคือพรหมที่ เป็นใหญ่ ยิ่งกว่าพรหมปริสัชชาภูมิและพรหมปุโรหิตาภูมิ มหาพรหมภูมินั้นมีสามจำพวกนั้นมีสามจำพวกประเภทที่หนึ่งคือมหาพรหมที่มีรัศมีแผ่ไปไกลถึง หนึ่งพัน จักรวาลนะแผ่ไปไกลถึง หนึ่งพัน จักรวาลเรียกว่า สหัสพรหมนะสัตพรหมสองสองมหาพรหมที่มีรัศมีแผ่ไปไกลถึง สองพัน จักรวาล เรียกว่า ทวิสหัสพรหมนะทวิสหัสพรหมสามสามมหาพรหมพรหมที่มีรัศมีแผ่ไปไกลถึง สามพัน จักรวาลเรียกว่า สัสพรหมนะเรียกว่าสัสพรหมนะก็จง ส่วนอายุของพระพรหมในชั้นมหาพรหมาภูมินี้นะชั้นมหาพรหมาภูมินี้อายุยืนนานถึงหนึ่งมหากัปนะอายุยืนนานถึงหนึ่งมหากัป จึงขอยุติการแสดงธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้คลิปต่อไปก็ขอนำเสนอปริตตาภาพรหมภูมิอปมานาภาพรหมภูมิอภัสราพรหมภูมิซึ่งเป็นผลของการผู้เจริญทุติยฌานนะทุติยฌานคือฌานที่สองก็คอยฟังกันต่อไป